Tại lấy cò còn đông đủ nó nó tại khâu khâu tôi bên này tại khâu còn nó tôi tại cho cho con nó đủ giống ít tỏ tỏ luôn luôn nó là đủ nó chỉ tới nó là đủ
Mẹ có không chưa?
khâu còn còn đông đủ à tới bây còn nó có gió gió à tôi mất giả
<laughs>
tôi在khâu còn đông đủ嘞cái nó một khâu ấy là chứ thì đàn đua có ai chỉ khâu còn đông đủ嘞，còn còn đông đủ砸当的了，啊，我都到khâu chua了。砸，
Mua cho một uống chưa?
cho một chú nó,
Cho một chút nào.
cho một chú nó,
Em nước căng này cha.
căng căng chua chua, căng căng chua chua xưa, còn nó thôi, nó xưa. Lấy khó nó cũng chỉ khơi ra bộ mua,
<laughs>
<laughs> mất giả, khi nào tôi khơi em, mà chứ tôi là ta, có thì nó chỉ tao khơi có rồi lô, cả tàu khơi chua đây nè. Ôi giời, trong bùa hú tôi ai sợ nhau khó từ, bao khơi có đi em, ít tụi nhau tỏ tôi ít tụi, cho có, cho tỏ tôi cho tỏ tôi cho có nhau thì chỉ bao, chỉ bao tàn tụi cho tụi tôi.
Ôi
Mi mi ý à, mi mi ý à, bao ta, cho có yon thì có thì tôi này.
Nó nó ê lấy nọ nó mà chỏ chúa khâu tàng để mà chỏ chặt chúa xong ê tua xóa lấy nọ. Khâu lấy tỏ tỏ giống gốc cơ đến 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 ê đi khâu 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 mà tả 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 cho mình tụi nó để tôi mua phùa cho mình để tôi chỉ nó một thứ qua cho mình em nó chỉ tăng rồi đi chậm bút cả à đau cơ nó chỉ tăng rồi.
จะเอากรรไกรออกก่อนแล้วก็มานั่งคู่
เดี๋ยวเราจะไปทำขนมกิน ขนมหวาน
เดี๋ยวถ้า
ดู
เราทำอันนี้เสร็จนะคะเดี๋ยว
โอ้โห มันดำไวมากเลยอ่ะ
เราจะเอาไปทำเป็นขนมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าทำอันนี้เสร็จเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นคลิปทีหลังหรือว่าเออคลิปตอนนี้
ขนมหวาน คิด คิดตอนนี้แหละ
คลิปตอนนี้นะคะเดี๋ยวถ้าเราตัดอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปทำขนมตอน ตอน ตอนเมื่อกี้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปทำขนมให้ดู
ขนมนะคะ นี่
รอก่อนนะครับ นี่นะ เมื่อวานนะไปโผล่นั่นเปล่า
ตัดออกมา
ตัดออกมาเลย แล้วก็แกะแกะอันนี้ออก โอเค เนี่ย
เอ๊แล้วก็มาตัดอีกต่อไป เฮ้
โอเค นี่นะ
ถ้ามันจะจับอันนี้จะเป็นยังไง
ไม่เป็นไร จับได้
นี่
เดี๋ยวเราเราจะเอาไปล้าง
ดูนี่ด้วยค่ะ
อ่ะ
ไป อ่ะ
อ่ะ
ตอนนี้เราได้แบบกี่อันแล้วนะคะ
กี่อันแล้วหนึ่งอันอันใหญ่ๆเนี่ย
หนึ่งอัน เดี๋ยวเดี๋ยว สองอัน สามอัน สี่อัน ห้าอัน หกอันหน้าหกอันนะผู้
หกอันแล้วนะ ทำเยอะเราก็กินไม่หมด
หน้าหกอันเลยครับ โอเคขอดูแบบนี้เลยได้ไหมจะได้แบบเห็นนะ
โอเคได้แล้วอืมแค่นี้แหละแค่นี้
อู้นี่มันสีดำๆด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปล้างไง โอเค
หุย
เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างนะครับ ก็ล้างแบบนี้แหละล้างล้างล้างแบบนี้เลยแหละเนี่ยเนี่ย เออ แค่เอาไปล้างล้างล้างให้สะอาดก็ได้แล้ว โอเค ล้างไว้ตรงนี้ก่อน
นี่ตาที่แบบตัวเล็กกว่าพูดแต่ว่าเออ เวลาจะเวลาพูดถ่ายวิดีโอใช่ไหมนี่จะแบบตัวเล็กมากแล้วก็สามารถเห็นหน้าตัวเองได้ด้วย พูดสีชมพูนี่คืออะไร
เหรอ อันนี้คือเปลือก
เออเอาทิ้งแล้วเส้นผมมาได้ยังไงอ่ะ
ไหนเดี๋ยว
เส้นผมเนี่ย พูดอย่าตัดโดนมือนะ
โอเค มันดำง่ายมากเลยเมื่อวานเพิ่งเอานะ มันก็
อู้แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย
อันนั้นคือ อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่ายังไง
โอเคช่างเถอะเอาไว้ตรงนี้อ่ะ โอ้ทำไมผู้ล้างคนเดียวทำไมไม่ได้จะล้างด้วยอ่ะ ยังเหลือไอ้เล็กน้อยแล้วจะตัดกันแหละไป
อันนั้นไม่เอาแล้ว
ไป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 
อืมอันนี้ไม่เอาทิ้ง
ตอนนี้เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วค่ะ
ล้างเสร็จแล้ว เราล้างเสร็จแล้ว
เจ๊ตัด
ไม่ใช่ตัก
ตัดตัวเมื่อกี้แล้ว
อืม
เราก็ได้มาเป็นแบบหน้าตาเดิมนะคะแต่เป็นสีขาวนิดหน่อย
โอเค
เมื่อกี้มันเป็นเมื่อกี้มันเป็นสีอะไรนะ
เมื่อกี้เป็น
สีอะไร
อืมเมื่อกี้นั่นไงสีอะไรสีชมพู
เออ
<laughs>
แบบรอบนี้เป็นสีขาวอ่ะเมื่อกี้ที่ปูตัดอาจจะเห็นเป็นสีขาวชัดมากเลยอะ
อืม เออ
แล้วอันนี้คืออะไรอะ อันที่ปูเหลือไว้คืออะไร
ไม้ไง
ไม้เหรอไม้มันมาจากอะไร
มันเป็น มันเป็นข้างในของมันอ่ะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
อาจจะเป็นเมล็ดของอันนั้นก็ได้นะ
ไม่ใช่มันเล็กมันเป็นกระดูกหรือเปล่า เรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เราตัดได้ ชิ้นเล็กนะคะ
อืมแต่เป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะครับ
แต่ เขามองไม่เห็นนะมันได้ชิ้นเล็กๆโอ้โอ้ได้แล้วใช่เล็ก
อืม ได้แล้วได้แล้วเขาเห็นอยู่ข้างในนี่ไง
เยี่ยม
เขาเห็นอยู่ข้างในนี้แล้วไปไหนแล้วเนี่ย
ทำได้ประมาณหลายอันแล้วนะคะ
เอาทำเกือบหมดแล้วครับเหลืออันเดียวครับ
เหลืออันเดียวค่ะ
เดี๋ยวพูดกับนินจาก็จะไปกินของหวานนะ ขนมหวานนะ
ขนมอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือตัก <coughs> ที่ที่ทำขนมเครื่องมือ
มันคืออะไร แล้วทำไมปู้ไม่เอาไปล้างแล้วก็เอาไปทำอ่ะ
ยังยังยัง
เออ ทำไมยังอ่ะ
ปูก็ก็ปูยังไม่ได้ทำขนมแป้งไง
อ่า
อืม
เวลาจะคนไข่ก็ใช้อันนี้ก็ได้นี่แต่ว่าถ้าจะคนไข่มันต้องใช้แบบ อะไรมา กันเพราะว่าถ้าดิจะซื้อเครื่อง
ได้แล้วนะได้แล้ว
ถ้าดิจะซื้อเครื่องปั้นขนมมาดิจะกดแล้วมันก็จะใช้ทำแรงมากเป็นแบบนี้แบบนี้
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววิดีโอเลย เดี๋ยวจะยกให้
โอเค ได้ยัง
ด้าน อ่า อุ้ยไม่มือ
โอ้ร้อนหรือเปล่า
ฮะ
ร้อนร้อนมือเปล่า
เอออันนี้มันเกือบถึงมือแล้ว มันตกใกล้จามาก
ไม่เป็นไรหรอก เก็บไว้แล้วลูกเก็บไว้แล้ว ระวังไม่มือนะ
ไม่ไม่บอกอ่ะเอาทิ้งแล้วไปเลย เอาเผากับม้านี้แหละ
ก่อไฟนะครับใส่ตรงนี้สิเอา มาใส่ใส่ตรงนี้ใส่แบบนี้เออ
เพิ่งไหม้มือปูเลยเนี่ย
ใส่แบบนี้
ปูอันนี้มันยังไม่ดับเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ดับ เดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวมันก็หมดแล้ว ไม่มือนะ
ถ้าลิจะเอาดินมาไว้ตรงไฟอ่ะมันจะเป็นอะไร
มันก็ดับอ่ะมันก็ตายแล้ว
อะไรมันตายอ่ะ
ไฟอ่ะไฟมันก็ดับอ่ะ
ทำไมปูเรียกว่าตาย
ดับไปเลย กูก็พูดไปแบบนั้นแหละ ดับมันก็มันก็เหมือนกับว่า
ปูมดแดงเต็มเลยอ่ะ
เหมือนกับว่าตายอ่ะ
อ้าวโอเคดับแล้ว
อืม
ได้กี่อะไรเนี่ย
จะไปเอาไปหาไม้ตัวใหญ่ๆฟืนตัวใหญ่ๆมาใส่ นู่นอ่ะไปเอามา ไม่ต้องเร่งไฟแล้วไป
อ๋อ ฮะ
ไปเอามาไปหยิบตัวใหญ่ๆมา มาใส่เดี๋ยวเราจะต้มขนมกิน เอาไปใส่ เอาไปใส่
อ๋อ
ในเตา
แต่มันใหญ่เกินไปแล้วใส่ได้ไหมอ่ะ
อยู่อยู่ฝั่งนี้สิอยู่ฝั่งนี้ใส่แบบนี้
อ๋อ
เออใส่เลย ใส่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้
ไม่เป็นไรใส่ตรงนี้ก็ได้
ตรงนั้นเราจะใส่ได้ไงอ่ะ
มันก็ใส่ได้เนี่ย
โนเขาใส่แบบนี้ อืม
อ๋อ
เขาใส่แบบนี้เขาเอาเขาเอา ตัวนี้มาอยู่ฝั่งนี้เขาสอดเข้าไปแบบนี้
อ๋อ
เออพอแล้วพอแล้วไม่ต้องใส่แบบนี้ใส่แบบนี้เดี๋ยวมันก็ไม่ได้ต้องเข้าตรงอันนี้อันนี้คือ
ดีดี
อันนี้คือประตูเข้าหรือเปล่าเนี่ยใช่เปล่า
เออ
อ่าอันนี้คือประตูเข้าไป ถ้าเอาไปใส่แบบนี้แล้วเข้าได้ไหมเนี่ย
เข้าไม่ได้
อ่าต้องใส่แบบนี้เข้าใจไหม โอเค
กูต้องสอนดีจาก่อนถึงจะจะทำเป็น
โอ้นินจาเดี๋ยวนินจาโตนินจาก็ทำเป็นแล้วแหละ
ฮะ
เดี๋ยวโตก็ทำเป็น โอ้ไฟติดหรือยังลูก
ฮะ
ไฟติดหรือยัง
เออจะดูก่อนไฟติดนิดหน่อยดูดูดู
ติด ติดใหญ่แล้วมันไม่ได้นิดหน่อยแล้ว
อ่ะแล้วเอาไม้สีไหม
ไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องใส่แล้ว
เฮ้ย แต่ดิจะเพิ่งเผาไฟอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมาอยู่สูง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  อ่าได้แล้วนะครับได้ขนมแล้ว เนี่ยเนี่ย
ยังไม่ได้ขนม
อ่า
ได้แค่นี้เลย
ได้แค่นี้เอาเอาไปเทใส่หม้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เทใส่หม้อนี่เหรอโอเค
อ้าว เทใส่หม้อเลย เทดีๆ เทให้หมดเลย
อ่ะ เทแต่น้ำ
อ่าได้แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เหลือแค่เดียวอ่ะ
อันนั้นโอเค อ่าหมดแล้วนะ
แล้วเอาถังไว้ตรงไหนอ่ะ
เอาไว้ตรงตรงนี้ โอ เค
แล้วหม้อนี้พวกมาทำอะไร
พวกก็เอามาไว้ เอามาเลย
ใส่ยังไงอ่ะ
จะใส่ไม่ได้ มามาเอามาให้ผู้ใส่ ถอยก่อนถอยก่อนโอเค ได้แล้วเนี่ย
ใส่แบบนี้เหรอ
อ่าใส่
ฮะ
อย่างนี้นะ
แล้วล่ะ
ถ้าทำแบบนี้ไม่สวย อ้าว จะเอา
อะไร
เตามันไม่ เตามันไม่
ตามมันอะไรนะ
เตามันโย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 ไปโยมา
เออจ๊ะก็ไม่รู้ทำไมมันโยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไอ้ไม้ไปเสียที่พื้นที่มันไม่
ลายลายลายตะโกเลยเดินได้
ดีอะลูก
เดินข้าม
โอเคเอาไม้มาใส่เอาไม้มาใส่เอา
ไม่ได้ เดินผ่านกล้องไม่ได้ต้องเดินด้านนี้
เอาอันนี้มาใส่
เอาละ
ไม้อะไม้อะ
ไม้นี้เหรอ
ใช่ มาเลย
คนเยอะขนาดที่ไปกินใส่หน้าไปดีเลย
เออเยอะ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  ลูกปูนี้ไม่เก่งเลย
หาปู
ก็กลมแบบนี้แหละแล้วแล้วจะกลมแบบไหน ทำแบบนี้เลยลูกเขาจะได้เห็นว่าเออนินจาก่อไฟ ก่อไฟในเตาไฟติดแล้ว คุณผู้ผู้ภา คุณผู้ผู้ภาษาไทยไม่ชัดนะครับบอกแบบนี้
เห็นไม่ชัดเพราะว่าเออควันเยอะ
ผู้ คุณผู้ผู้ภาษาไทยไม่ชัด อ่ะฮะใส่ใส่กะทิเข้าไป
ใส่ให้หมดเลยเหรอ
เอาใส่ตัวนี้
อุ้ย
ใส่กะทิเข้าไปครับ โอเค
อุ้ยได้ไหมหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
เอาน้ำตาลมาใส่ด้วย
ฮะ
น้ำตาลอ่ะ
น้ำตาลทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เท
ใส่ให้หมดถ้วยเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอาเดี๋ยวเท่านี้ใช่ไหม
เทเลยเทเลยเทเลย เทน้ำตาลเลยเททั้งถ้วยเลย
แล้วปวดเตรียมช้อนมาเพื่ออะไร
จับดีๆจับดีๆ
เทหมดเลย
โอเค
วิ่งอ้าวก็ยังเหลือที่ติดอยู่อ่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นติดแล้ว
จะจะเทนะ
โอเค
ปิ้ว เหลือแค่นี้ก็ไม่เป็นไร
อืมอร่อยมาก ได้แล้วนะ โอเค อร่อยมาก แล้วมีจะใส่
เดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบนึงเราจะมาทำขนมนะครับ
อ่ะ มีจะ อ่ะ มีจะใส่เข้าไปอันนี้
ฮะ
ใส่อันนี้เข้าไป
ใส่ให้หมดเหรอ
ใส่ให้หมดเลย
กดไปหมดแล้วเนี่ย
อืม อันนี้
ไปเล
โอเค
ย
ใส่อันนี้นะครับอืม
เราไปที่เดิม
น่ากินมากเลยหอมมาก พี่จานี่
นี่จะนี่จะลองจับตรงนี้ดูได้ไหม
จับโอเคเลย
มันร้อนมันไหม้มือนิดหน่อยอ่ะ
ไม่มือที่ไหน
ไม่ใช่มันร้อนมือนิดหน่อย
ไม่ร้อนเลย
แต่มันอุ่นๆพุ่มแต่มันอุ่นๆ
โอ้โหมันมันมัน มันเละหมดเลย
ฮะ เราเป็นเหมือนเดิมเหรอ
อืม
จะต้องรอกี่นาที อู้นี่หนึ่งนาทีสิบเจ็ดแล้วปิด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 
อืม อ๋อ โอเคเรามากินนะครับ อร่อยมากเลย โอเคนะ ร้อนมากนะลูก ร้อนมากเลยนะ มาเลยมากิน แมวปะ ถ่ายยัง มาเลยมากินขนมหวาน
โอ้โห
ขนมหวาน
แม่ทำอะไรกินคะเนี่ย
กินขนมทำขนมกินจ้า กินขนม จาก
ขนม
จากอะไรอ่ะจากมันสปะหลัง
ขนมจากมันสำปะหลัง
อืมมันสับปะหลัง พูดก็พูดไม่ชัดแหละเนาะ จะกินอะไรอ่ะ หวงกินเฟรนช์ฟรายด้วย
เป็นไฟนะ
อือ
แล้วเก็ต
คุณจาก็ คุณจาก็บอกสิ
ทำคลิปได้เลยพอ
อืมแค่นี้พอแหละ ทุกคนมากินด้วยกันครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราทำคลิปแค่นี้พอก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าพลาดคลิปนะคะ
สต๊อปอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กด กดติดตามให้ดีใจด้วยค่ะ